คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่คุณต้องพูดเยอะ อธิบายมาก เพื่อให้คนนั้นเข้าใจคุณ เพื่อให้คนไม่เข้าใจผิดคุณ เพื่อปกป้องพลังของตัวเอง หรือแม้กระทั่ง เพื่อยืนยันว่าคุณมีคุณค่า แต่มาถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้ว่าพลังของคุณไม่ต้องการคำอธิบายอีกต่อไป เพราะคุณนิ่งพอ แม่นพอ ชัดพอ และสม่ำเสมอพอ จนคลื่นของคุณเริ่มยืนยันตัวเอง คนจะไม่ถามว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เพราะเขารู้สึกได้ คนไม่ถามว่าคุณมาจากที่ไหน เพราะเขาสัมผัสได้ถึงที่ที่คุณยืนอยู่ คุณไม่พูดว่าฉันมั่นคง แต่คนที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกมั่นใจ คุณไม่บอกว่าฉันรักสิ่งนี้ แต่คลื่นของคุณสื่อสารมันทุกวัน นี่คือการยืนยันคลื่นที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย มีช่วงหนึ่งของเส้นทางที่คุณต้องอธิบายตัวเองตลอด ทำไมถึงคิดแบบนี้ ทำไมถึงไม่ทำตามคนอื่น ทำไมถึงพูดช้าหรือไม่พูดเลย ทำไมถึงยังยืนยันในสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่วันหนึ่ง เมื่อพลังของคุณนั้นถูกใช้ซ้ำด้วยความตั้งใจ เมื่อคุณอยู่กับคลื่นนั้นมากพอ มันจะเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณโดยไม่ต้องแสดง และเมื่อพลังนั้นไม่ต้องสร้าง มันจะเริ่มสื่อสารเอง พลังเริ่มแสดงออกจากสิ่งเล็กๆ เช่น วิธีที่คุณอยู่ในห้อง วิธีที่คุณฟัง วิธีที่คุณไม่ตอบทันที วิธีที่คุณยืนอยู่กับความเงียบโดยไม่รู้สึกผิด คุณไม่พูดว่าฉันมั่นใจ แต่ทุกท่าทางของคุณนั้นทำให้คนมั่นใจ คุณไม่พูดว่าฉันเชื่อในจังหวะนี้ แต่สนามรอบตัวรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้รีบ นี่แหละคือจุดที่พลังของคุณเริ่มสื่อสารโดยไม่ต้องอธิบายเลย วันที่ หกสิบหก การยืนยันคลื่นโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย การยืนยันคลื่นไม่ใช่คำพูดครั้งเดียวค่ะ แต่มันคือการเปล่งคลื่นแบบเดิมด้วยความชัดเจนอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณยืนในสนามด้วยพลังของตัวเองทุกวัน ตอบสนองแบบเดิมแม้คนอื่นจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ทำงานด้วยพลังที่แม่นยำแม้ไม่มีคำชม ใช้ชีวิตในจังหวะของคุณ แม้ใครจะเร่ง แล้ววันหนึ่งคุณจะไม่ต้องอธิบายว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ เพราะทุกอย่างในตัวคุณจะบอกแทนคุณหมดแล้ว ตัวอย่างของการยืนยันคลื่นโดยไม่ต้องอธิบายค่ะ เช่น คุณไม่ต้องบอกว่าคุณเป็นคนรับผิดชอบ แต่ทุกโปรเจกต์ที่คุณอยู่ คนวางใจเสมอ คุณไม่ต้องพูดว่าคุณหวั่นไหว แต่ในการตัดสินใจที่คนอื่นลังเล คุณเดินไปข้างหน้าได้โดยไม่สั่น คุณไม่ต้องย้ำว่าคุณมีเป้าหมาย แต่แม้ในวันที่เหนื่อย คุณยังเปล่งคลื่นในทิศทางเดิมอย่างสม่ำเสมอ นี่แหละคือพลังที่อธิบายความจริงโดยไม่ใช้คำพูดค่ะ มาดูเทคนิค สาม เทคนิคด้วยกันของนักรบผู้ยืนยันคลื่นให้พลังพูดแทนตัวเองค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ทำให้คลื่นของคุณสม่ำเสมอพอจนกลายเป็นพลังพื้นหลัง แนวทางของนักรบไม่ต้องเร่งพิสูจน์ แค่ทำให้พลังที่คุณเปล่งออกชัดและเหมือนเดิมในทุกสถานการณ์ หากคุณต้องออกแรงมากในการแสดงพลังตัวเองทุกครั้ง แสดงว่าพลังนั้นยังไม่กลายเป็นธรรมชาติ เปล่งพลังซ้ำในจังหวะเดียวกัน จนมันกลายเป็นคลื่นประจำตัว ตัวอย่างเช่น ทุกครั้งที่มีคนกดดันให้ตัดสินใจเร็ว คุณยังคงตอบกลับด้วยจังหวะที่นิ่งเดิมจนคนเริ่มไม่เร่งคุณอีกต่อไปค่ะ ทุกครั้งที่มีเรื่องของความไม่เข้าใจเกิดขึ้น คุณยังคงใช้ถ้อยคำละมุนไม่ใช่การโต้เถียง จนคนเริ่มกล้าพูดความจริงกับคุณมากขึ้น และเมื่อคุณมีจังหวะการฟังที่ลึกเสมอ คนจะเริ่มรอคำตอบของคุณแม้คุณยังไม่พูดอะไรก็ตาม หรือคุณยังคงเคารพตัวเองในทุกบทสนทนา คนจะเริ่มฟังคุณแม้คุณไม่ได้ขอค่ะ เทคนิคที่สอง อยู่กับพลังของตัวเองแม้ไม่มีใครเห็นหรือสนใจเลย แนวทางของนักรบจงอยู่ในพลังของคุณเอง ไม่ใช่เพราะคนเชียร์ แต่เพราะคุณรู้ว่านี่คือคลื่นที่แท้ของคุณ คุณไม่ต้องรีบให้ใครเข้าใจ แค่คุณต้องอยู่ในพลังนั้นได้ แม้ไม่มีใครเข้าใจคุณเลยสักคนค่ะ เพราะความแน่นของพลังคุณไม่ต้องการการยอมรับในทันที ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะอยู่กับความเงียบในวงสนทนาอย่างสงบ แม้ไม่มีใครถามคุณ เมื่อผ่านไปสักพัก คนอาจจะเริ่มกลับมาถามความคิดเห็นคุณเป็นคนแรกก็ได้ค่ะ คุณไม่ต้องเร่งบอกใครว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ดีอยู่ แต่ขอให้ความสม่ำเสมอของคุณนั้นเป็นตัวบอกแทนเองค่ะ คุณยังคงดูแลงานที่ไม่มีใครให้เครดิตคุณเลย เพราะคุณรู้ว่ามันยืนยันตัวคุณ คุณยังทำโปรเจกต์ส่วนตัวต่อ แม้ยังไม่มีใครเข้าใจ แล้ววันหนึ่งผลลัพธ์จะพูดแทนคำอธิบายทั้งหมดค่ะ เทคนิคที่สาม เปล่งคลื่นโดยไม่ต้องอธิบายความตั้งใจ แนวทางของนักรบ คุณไม่ต้องบอกว่าคุณหวังดี ถ้าพลังของคุณส่งออกจากจุดที่บริสุทธิ์จริง โลกจะเริ่มเข้าใจแม้คุณไม่อธิบายใดๆ การยืนยันคลื่นไม่ต้องผ่านคำพูด แต่ให้พลังนั้นกระทบสนามของคนอื่นจนเขารู้สึกได้เอง เพราะคลื่นลึกไม่ต้องตะโกน แต่เข้าถึงใจได้ลึกกว่านั้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ คนรอบตัวเริ่มทำตามจังหวะของคุณเอง โดยที่คุณไม่เคยสั่ง เพื่อนร่วมงานเลิกถามคุณทุกอย่าง แต่จะเริ่มฟังคุณโดยไม่รู้ตัวเมื่อคุณเริ่มพูดเพียงน้อย คุณให้คำแนะนำกับใครโดยไม่หวังการยอมรับ แล้วเขาก็จะกลับมาขอบคุณในอีกเดือนหนึ่ง หรือคุณเปลี่ยนวิธีการทำงานในแบบที่ดีขึ้น แม้คนไม่เข้าใจคุณในตอนแรก แต่ในเดือนต่อๆมาทุกคนกลับเดินตามคุณค่ะ สรุป สาม เทคนิคกันอีกครั้งนะคะ เทคนิคแรกเปล่งคลื่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้พลังกลายเป็นสนามที่ไม่ต้องอธิบาย เทคนิคที่สองค่ะ ยืนยันคลื่นของตัวเองแม้ไม่มีเสียงตอบกลับ เพื่อรักษาแก่นโดยไม่แลกกับการยอมรับ และเทคนิคที่สาม ปล่อยพลังโดยไม่ต้องชี้แจงเจตนา เพื่อให้พลังสะเทือนจากความแท้ ไม่ใช่จากคำพูด คุณเคยอธิบายตัวเองมามากพอแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาให้พลังของคุณพูดแทน ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่การชี้แจง ไม่ใช่คำอธิบาย แต่มันคือความนิ่ง ความแม่น และความสม่ำเสมอ ที่จะทำให้ทุกคนนั้นเริ่มสัมผัสคุณได้มากกว่าการฟังคุณ หากสัมผัสของคุณมากกว่าฟังคุณ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณพูดน้อยแต่คนฟังคุณ คุณมองตาแต่คนหยุดเงียบ คุณอยู่ตรงนั้นแล้วผู้คนก็เริ่มพูดช้าลง ถ้าคุณรู้สึกได้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้น นั่นหมายถึงคลื่นของคุณเริ่มยืนยันตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องชี้แจง ไม่ต้องโต้ ไม่ต้องตอบ แค่การมีอยู่ของคุณกลายเป็นพลังที่คนสัมผัสได้โดยไม่ต้องฟัง และนั่นคือคลื่นระดับสูง คลื่นของนักรบที่ไม่ต้องชูดาบ แต่แค่ยืนอยู่สนามก็เปลี่ยน พบกันในวันที่ หกสิบเจ็ด เสียงเงียบของคุณอาจเป็นคลื่นที่คนทั้งวงรอฟังอยู่ เพราะในบางวงคนพูดเยอะแต่ไม่มีใครฟัง และบางครั้งเสียงเงียบที่มาจากพลังมั่นคง กลับเป็นคลื่นเดียวที่ทุกคนเงียบรอฟังโดยไม่รู้ตัว